พ่อจอยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั่วโลกน้ำกัน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อจอย
เอ่อมื้อนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับมื้อเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดเจอกันที่
เจอกันที่บ้านน้ำฝายครับ
นาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิพ่อจอยจะได้อย่างมาในมื้อไหนครับคือยังสูงเขาท่าแท้
ฝายตลาด ครับ มื้อนี้ได้หัวมาแม่ลูกกับแม่สาวครับแม่นาง
แต่ว่าพูดถึงเป็นงัวเลี้ยงนี่พ่อจอยเนี่ยเนาะ
ครับครับครับ
ใส่ละตัวนี้อันนี้คือลูกเขา
ลูกลูกอีนางนี่ครับลูกอีนางลูกครับครับครับ
อ๋ออ๋อตัวพูดเนาะแม่เขาตัวพูดเนาะ เอาที่นี่เขามาเบิ่งตัวสาวที่นี่ก่อนเนาะ
ครับ
ทรงคือเขาที่มีท้องที่พ่อจอยบ่
นี่สาว ท้องครับท้องท้องท้องครับแล้ว
เออเป็นงัวสาววะที่ครับ
ครับ ท้องได้
ผมสูงอยู่บนร้อยสี่บ่เนาะพ่อจอยเนาะ
สองเดือนนะวะครับ
เท่าไหร่พ่อจอยเปิดไว้ครับ
เปิดไว้ยี่สิบสองครับ
สองหมื่นสองพันที่นี่แม่ลูกได้ครับ
ครับ แม่ลูกว่าไว้ สิบเก้าครับ
ลูกสาวยังงามมาเด้อลูกลูกสาวบ้านๆพ่อจอยเนาะ
ลูกสาวยังครับไปหาแม่ ครับ
เออไทยก็ดีเด้อ
คนน่ะท่ายดี
เครื่องดำทั้งสามตัวแล้วแม่เขาตอนนี้ให้ผสมหรือยังครับ
ตู้ดี สมแล้วครับสมแล้ว
ผสมแล้ว
พาแล้ว
นั่นก็แสดงว่าซื้อสองรุ่นสามเนาะให้จอยเนาะ
ครับหัวปุงละ
เปิดว่าจะได้ครับแม่ลูกนะ
สิบเก้าห้าร้อยครับ
สิบเก้าห้าร้อย
แม่ลูก
ต่อรองได้สี่ลูกนี่ไปก็แม่พวกนี้น้อยจอยเนาะ
ครับไปกว่า
ห้อยจอยที่ขอเบอร์ที่ไหนมะ
ลูกแรก ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจอยหนองบัวระเวครับ
อีกสี่มือที่สิ้น อีกสี่มือที่สิ้นปีแล้วห้อยจอย
อีกสี่มือครับที่สิ้นปีแล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกทุกทุกคนครับ โชคดีปีใหม่ครับให้โชคให้หมานปีใหม่อ่ะ
ปีหน้าลำรวยทุกคนห้อยจอยเนาะ
ครับร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกคนครับครับครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้อยจอยกันครับผมอ่ะขอบคุณหน่อยห้อยจอย อีหลานี่สองสองนะครับแล้วเปิด
ครับ
เครื่องดีของเราอยู่เครื่องดำ
อ่า
อันนี้สิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยครับแม่ลูกแรก
อืม ก็ที่สูงร้อยเท่าไหร่เนาะห้อยจอยสามสิบพอได้บ่ครับ
น่าจะได้ครับ
เนาะ ท้องพอพอ
ก็ขาดก็ขาดเมื่อไหร่ครับ
ผสมแล้ววะที่ครับ
ครับผสมแล้วผสมแล้ว ผสมได้สองเดือนกว่าแล้ว
ให้จอยได้มามื้อนี้สงเข้าทางของเราอยู่มื้อน่ะ
แม่ลูก ครับ
แสดงว่าเป็นงัวเลี้ยงบ้านๆเนาะให้จอยเนาะเนี่ย
ครับครับครับหัวเลี้ยงบ้านๆครับเลี้ยงอยู่นี่แหละ
งัว ยังบ่เคยผ่านตลาดอะไรมั้งเนี่ยเนาะครับครับเบิ่งแล้ว
ยัน อ่างจอละกานี่แหละ
อ๋อ
แข้งขารับ ประกันครับ
หนมซี
อืม นมซี
ห่างเดียงเราอยู่
น้ำ
นั่นเป็นแม่ลูก
เนี่ยแม่ลูกอ่ะ
แม่ลูกตัวอีหลานเนาะเนี่ยครับตัวน้อยกับตัวลูกนะครับ
แม่ลูกสิบเก้าห้าร้อย สิบเก้าห้าร้อย ถึงว่ายี่สิบสองครับ
ท้อง
พาพี่น้องมาเบิ่งว่า
สองหมื่นเจ็ด
งัวเลี้ยงนะห้อยเหรียญเนาะ
ครับงัวเลี้ยงครับงัวทอง
เรามาจาก
สองหมื่นเจ็ด
สับใหญ่ อ๋อสองหมื่นเจ็ดพัน
ครับสองหมื่นเจ็ดพัน
ลูกตัวที่เท่าไหร่ละห้อยตัวแรกเลยอ๋อตัวที่สอง
ตัวที่สองเขาท้องแล้วครับ ครับ
ความสูงเราได้ครับ
ก็สูงร้อยสามสิบขึ้น
ร้อยสี่ ฮอดบ่บ่ฮอดว่าบุญวินเนาะ
ร้อยสามสิบ ครับร้อยสามสิบกว่าละ
ร้อยสามสิบกว่า หัวหัวทองเลยจะได้อย่างเดียวนะห้อย
ได้หาเดือนกว่าครับ
ลูกบ้านหรือลูกยี่ห้อครับ
ลูกบ้านครับ ลูกบ้านบ้านมันบ้าน
อ๋อลูกบ้าน เนื้อหนังแล้วก็ส่งเขาทาสองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ห้อยเหรียญบนที่ขอเบอร์ได้ครับที่ไหนมา
ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าสามศูนย์หนึ่งสองเก้า
เพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อเพื่อลูกหลานมาปีใหม่เนาะห้อยเหรียญเนาะ
ครับ
เพื่อเพิ่นให้โบนอกโบนัสก็ไปได้งบไปเลี้ยงไปต้องหาห้อยเหรียญครับ เครื่องดำด้วยของเราอะ ทางดีของเราอยู่ครับ
งามแห้ง ไปหน่อยให้ยี่ สามห้าร้อย เดี๋ยวยี่ปีห้าร้อย ไปหน่อยก็เที่ยวนี้
นี่ก็นมซีนะครับ
เสียแล้ว ผู้ใดเสียง่ายกว่านั้น ครับท้องนี่น้องสี่กินนี่ ท้องนี้มันต้องท้องก่อน นี่ ถ้าติดแล้วมันจะขึ้นเลย มีใบทับได้บอกว่าใบทับมาให้ ลืม ว่าจะออดก็ได้ความถึงเมื่อรู้แต่ออดนี่
โอ้มูนี้พ่อพงได้
หัวสาว
ได้มาจากสาวพ่อ
สี่ครับสี่สาว
สีสาวมีแต่หัวขาวหัวเหลือง
แต่หัว
แดงตัวนึง
ขาว
เอาพ่อพ่ออีหลานนี่ก่อนเนี่ยยี่ท้ายกระบะเนี่ย
เอออีนี่ผมเปิดไว้ราคาที่หมื่นสิบห้าร้อยครับ
หมื่นสิบห้าร้อย
ซุ้มใหญ่นะครับสามตัวนะ
อ๋อสามตัวหมื่นสิบห้าร้อยยกเว้นว่าอีนางตัวเหลืองๆนี่เท่าไหร่พ่อเก้าพัน
สามตัวนะ ที่ตัวนี้เก้าพัน ครับ
อายุที่ประมาณเท่าไหร่นะคุณพ่อ
ตัวนี้ที่อายุเจ็บมันเจ็บปีบ่เนี่ย
ตีตีเลยแล้วบ่อาที่นิดๆแล้วพ่อเนาะ
เนาะ บ่ทันบ่ทันเลยดอกก็ที่อยู่ว่างนี่แหละ
เป็นหัวขาว
ครับ
ครับสามตัวนี้ราคาเท่ากันเบิด
ครับ
ยกเว้นว่าอีหลานางนวลตัวนี้
ราคาเท่ากันตัวนี้ราคาหลุดโม
เออนางแดงนี่ก็ราคาสำคัญนะพ่อเนาะ
น้ำแดงนี่ก็ถ้าแยกเอามันก็นี่เป็นราคาหนึ่ง
อ๋อหมายความว่านี่ยกสามดิพ่อเนี่ย
ถ้ายกสามได้นะครับรายละหมื่น
อ๋อยกสาม
กว่า
หมื่นเท่าไหร่นะพ่อ
อ๋อตัวละหมื่นสิบห้าร้อย
หนึ่งหมื่นกับอีกสิบห้าร้อยนะครับเพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงพ่อผมผมที่ขอเบอร์เลยครับเพื่อพี่น้องโทรหาครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดเก้า
ครับ
แปดสองสามหกครับ
พ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาวนะครับ
หัวใหม่ๆครับ
พี่ พี่น้องจะค่อยโทรมาถามเราเบิ่งว่า หัวสาวสามสาวกับอีกหนึ่งหลาน้อยขายเบิดหรือยังคันบ่ขายเพื่อจะได้ไปเลี้ยงก็โทรมาต่อกันนะพ่อเนาะ
ครับ
คันบ่ไกลก็ เราไปส่งให้ได้อยู่ครับ
ถ้าไก่ก็ขอค่าน้ำมันน้ำมันกับ
อืมเนื้อหนังก็พอเข้าทางเราอยู่ มื้อนี้พ่อสมานก็มาตลาดบ้านนาฝายนะพ่อเนาะหวัดดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
วันที่ยี่สิบเท่าใดพ่อ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับมื้อนี้
ยี่สิบเจ็ดอีกประมาณจากสี่มื้อเนาะก็ที่สิ้นปีนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
เออสิ้นปีแล้วที่นี่พ่อสมานมาเบิ่งกัน ได้อย่างมาในมื้อน่ะพ่อ
โอ้ได้เห็นงัวสาวมาครับมีอันสามสี่สาวครับ
เริ่มจากหนังนี้ก่อนพ่อเขาแดงๆนะ
เออ เออนางนี่ผมว่าเที่ยว หมื่นสองพันห้าครับ
แม่นเขาได้หูบ่หรือปกติพ่อ
มันก็ได้หูกันครับมันก็ติดกรอบที่หยัง
หน่อยนึงนะพ่อเนาะ
ครับมันเป็นลูกกระทบพอดีครับ
อ๋อ
ลูกกระทบ
หมื่นเท่าไหร่แล้วพ่อ
หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันบาทแล้วนางออกอ่าเหลืองๆม้วนๆนี่ได้ครับ
แม่ เออตัวนี้ผมมาเดียวแปดพันห้าครับตัวนี้
อ๋ออยากโหลดก็ขอหน่อยนึงเนาะ
ว่าถึงหมื่น ครับครับหลุดเขาน้อยหนึ่ง
ครับ ครับ แล้วที่พ่อเบิ้งตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนพ่อ
มื้อนี้ก็ ครับ มื้อนี้ก็รายละสิบสองห้าร้อยแล้วครับ
บ่อีหลาตัวนี้ไหมภาษาไทยนะ
แม่นตัวไทยนี่ หมื่นสองพันห้า
สองตัวนี้เท่ากันดีครับ
ครับครับไล่ตัวกันสองตัวเนี่ยมาครอบเดียวกันมาน้ำกัน
อ๋อ อายุที่ประมาณ
พอดีสวนตะไคร้แล้วนี่แหละครับ
อ๋อพ่อสมานกำลังที่สวนเขา
ครับแม่
อีหลาตัวนี้เครื่องพาเดี๋ยวพ่อสมานมาเบิ้งทั้งพี่น้ำ
ครับ
อ๋อสามตัวนี้ยังบ่มีเขา
ครับสามตัวนี้ยังไม่ทันมีเข้าครับ
ลาตัวนี้กับลาตัวท้ายนั่นราคาเท่ากันไหมดีครับนะ
แม่นครับราคาต่อกันครับ
ตัวก้มนะ
ราคาต่อกัน
ราคานี้ต่อได้แน่นะพ่อสมานเนาะ
ได้ครับได้ได้ครับ
กับคันบ่ไก่แล้วก็เดี๋ยวไปส่งให้ได้อยู่ครับ
ครับได้ได้
ที่ขอเบอร์คุณพ่อได้นะแล้วพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็ยังค่อยโทรหาพ่อสมาน เบอร์พ่อสมานก็ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า
ครับ
เพื่อลูกหลานมายามบ้านปีใหม่นะพ่อเนาะ
ครับครับแม่นครับ
พี่น้องกันเลยเพื่อลูกหลานติดปลายนวมก็เพื่อจะได้งัวไปเลี้ยง
ครับ
จะงอยโทรหาพ่อสมาน ถ้าเบิ้งทุรถบ่ชัดก็อยากไปเบิ้งของจริงกับบ้านนาอินแต้ม
ครับ
ตำบลภูเล่นคา
ครับ
อำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับไปบ่ถือไปโทรหาพ่อสมานแล้ว
ครับครับครับ โทรหารถ
พ่อสมานอีกสี่มื้อที่สิ้นปีนะพ่อเนาะ
แม่นครับอีกที่มือ
ปีเก่าก็ที่ผ่านไปปีใหม่กำลังที่เลื่อนเข้ามาเอาพ่อสมานอวยพรให้พี่น้องทั่วโลกนะ
ครับ แม่น เออ ผู้ใดเบิ่งช่องพันเก้าร้อยแปดก็ขอให้ มีเงินใส่ทุกผู้ทุกคนเด้อให้ร่ำรวย ทุกผู้ทุกคนเนี่ย
อืมอ่ะอ่ะพ่อสมานขึ้นกันนะครับเด้ออ่ะขอบคุณอะไร
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ครับ ไปกันครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ไอ้หนุ่มหรือว่าสาวงาม
ไอ้สาว
สาวงาม
จ้า
เอาได้สาวงามหนึ่งตัวนะครับไม่พี่น้องเบิ้งเพื่อพี่น้องอยากไปเลี้ยงเนาะ
จ้า
ปีหน้าฟ้าไหม ก็ ปีใหม่นี่ลูกหลานมายามบ้านยามซองแล้วพี่เออพ่อการเนาะ
ครับผม
พี่น้องก็ได้คณะมีติดไปนวม ว่าเท่าไหร่นะครับ
ครับ หมื่นสี่พันจ้า
หนึ่งหมื่นสี่พันตอนนี้เนี่ยบ่ครับ
ครับผมต่อได้นิดหน่อย
เป็นบ้านๆหรือมียี่ห้อครับเนี่ยพ่อ
มียี่ห้อมียี่ห้อ
เนี่ย แล้วเอกสารได้หรอมีบ่
เอกสารเขาบ่ให้
เนี่ยมาสร้างว่าแท้
เขา วางไว้แล้วล้มพัดปิวไปใส่บุลูกหลานแกเลยน่ะ
โอ้ แล้วบ่เรียนน้ำดิลมพัดไปก็ได้หนึ่งหมื่นสี่พันเอาเบอร์มาพ่อมา
อืม ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสาม หกห้าหนึ่งเก้า
ห้อยการจากหนองบัวแดง นะครับโอ้พี่น้องเวียดเพิ่นมาเบิ่งเด้อพุ่นนะ เวียดนามมาเบิ่งควายไปมื้อนี้พ่อเนตรได้มาหนึ่งสาวน้อยกับอีกหนึ่งแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ฟังพูดกันนี้เป็นไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งอีหลานนางจ้อยตัวนี้ก่อนพ่อมาเนี่ย
ครับ
นางจ้อยนี่ว่างไหนเนี่ยพ่อ
นะ ตั้งราคาดิ
เออราคาครับ
เอาหมื่นเดียวครับ
หมื่นกลมๆนะนะพ่อเนาะต่อได้อีกบ่ครับ
ครับส่วนตัว ต่อได้อยู่ครับ
อืมเป็ดออกที่ตนเป็นโทนสไตล์เหลืองๆนะพ่อเนตรเนาะ
ครับครับ
พ่อเนตรว่าเขาจากปีจากเดือนแล้วในอีหลานน่ะ
อ้าวได้ปี นี่แหละครับ
ปีวะเจ้
ครับ
เออ เครื่องพาทั้งสองที่นี่หลานน้อยกำลังกินนมแม่นั่นผู้หรือแม่นั่นนะครับ
ผู้ผู้ครับ
โอ้บักละ มาพ่อเนตรมาเบิ่งแม่เขาครับมา
ครับ
พอดีผ่านจากโตแล้วเนาะเนี่ยพ่อเนตรผ่านลูกอ่ะ
ได้ได้ลูกตัวเดียวครับลูกแรกครับ
อ๋อต้องไปตัวที่สองแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ที่เป็นไทยอย่างเนี่ยพ่อไทยอันไหน
ไทยธรรมดาเขาไทยไงธรรมดาเขาเนี่ย
ใหญ่หรือกลางพ่อ
อยู่กลางกลางเนี่ย
กลางๆเนาะ
ครับ
มองว่าได้พ่อ
หมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับพ่อเนตร พ่อเนตรปัจจุบันไหนก็พ่อ
โอ้วังกะเพง ครับ
เอ่อบ้านข่าวนะพ่อเนาะเป็นบ่
ครับอำเภอบ้านเก่า
เบอร์พ่อเนตรก็ศูนย์หกห้า
ครับ
เจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้านะครับหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
หมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อยต่อได้เลยครับนะ
ครับ
หัวยี่สิบสี่